สวัสดีค่ะ ดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2563 มีคำทำนายดังนี้นะคะ ดวงประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันอาทิตย์ ด้านการงาน งานของท่านจะได้คนรักท่านเป็นคนช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ ด้านการเงิน ท่านจะมีค่าใช้จ่ายที่ยังต้องรับผิดชอบอยู่มากนะคะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีค่ะ ดวงทั่วๆไป ท่านอาจจะมีปัญหากับเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่อายุน้อยกว่าได้นะคะ ดวงประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันจันทร์ ด้านการงาน งานของท่านจะมีปัญหา แต่จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรักของท่าน ด้านการเงิน ท่านจะได้เงินจากญาติของท่านก้อนใหญ่เลยนะคะ แต่ท่านก็จะมีรายจ่ายไม่น้อยทีเดียวค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะประสบอุบัติเหตุได้นะคะ ช่วยเตือนเขาหน่อยนะคะ ดวงทั่วๆไป เพื่อนและคนที่อายุน้อยกว่าท่าน จะเป็นผู้ช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีค่ะ ดวงประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันอังคาร ด้านการงาน งานของท่านจะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากลูกน้องและคนที่อายุน้อยกว่าท่าน ด้านการเงิน ท่านมีรายได้เข้ามาจากการทำงาน แต่รายจ่ายก็ออกไปอย่างไม่ได้ตั้งใจเยอะอยู่ค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะนำโชคลาภมาให้ แต่ก็อย่าเสี่ยงโชคจนมากเกินไปนะคะ ดวงทั่วๆไป ญาติและคนในครอบครัวของท่านจะช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีค่ะ ดวงประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันพุธ ด้านการงาน งานของท่านจะได้คนรักเป็นคนช่วยเหลืออย่างมากค่ะ ด้านการเงิน ท่านมีรายได้เข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายออกไปอย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้เก็บเงินไม่อยู่ค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะเป็นกำลังใจและนำความสุขมาให้ท่านอย่างมากมายเลยค่ะ ดวงทั่วๆไป ญาติและเพื่อนของท่านอาจจะกำลังมีเคราะห์อยู่นะคะ ช่วยเตือนด้วยนะคะ ดวงประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงาน งานของท่านจะได้คนรักของท่านเป็นคนช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ ด้านการเงิน ท่านจะมีเงินเข้าก้อนใหญ่เลยค่ะ จากคนที่อายุน้อยกว่าท่าน หรือจากการเสี่ยงโชคค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะนำความสุขและช่วยเหลือท่านเติมกำลังใจให้ท่านเป็นอย่างดีค่ะ ดวงทั่วๆไป ระมัดระวังคำพูดและอารมณ์กับญาติของท่านหน่อยนะคะ ดวงประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันศุกร์ ด้านการงาน งานของท่านจะสำเร็จ แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นัก ด้านการเงิน เงินของท่านจะเพิ่มพูนขึ้นจากญาติๆและเพื่อนๆของท่านเป็นผู้ช่วยเหลือค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะเป็นทั้งผู้ช่วยเหลือท่าน แต่เขาก็ยังมีเรื่องที่ต้องพึ่งพาอาศัยท่านอยู่นะคะ ดวงทั่วๆไป ท่านจะทำสิ่งใดก็สำเร็จและมีความสุขมากๆค่ะ ดวงประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันเสาร์ ด้านการงาน ระวังต้องเสียทรัพย์จากงานที่ทำอยู่นะคะ แต่คนรักของท่านจะช่วยท่านค่ะ ด้านการเงิน ท่านต้องระมัดระวังและคิดให้รอบคอบในการใช้เงินที่เกี่ยวกับงานหรือเรื่องส่วนตัวนะคะ ด้านความรัก คนรักของท่านช่วยงานท่านได้มากๆค่ะ คนโสดมีเกณฑ์ได้คู่นะคะ ดวงทั่วๆไป ลูกน้องหรือคนที่อายุน้อยกว่าท่านจะช่วยเหลือท่าน และทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ค่ะ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านที่รับชมมีความสุขสมปรารถนา และโชคดีตลอดวันนะคะ สวัสดีค่ะ